ลิดาพาชิมวันนี้นะคะกุ๊กพามาร้านอาหารที่ว่าเป็นร้านอาหารใกล้กรุงเทพนะคะ ชื่อ Treasure House ค่ะ อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ บรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงนั้น และอร่อยไหมตามไปดูกันเลยจ้า
ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง5ค่ะ ภายในร้านบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะ ต้นไม้เยอะค่ะ แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็น outdoor ค่ะ แล้วก็ indoor นะคะ กุ๊กมาตอนเที่ยงนะคะ อากาศยังร้อนอยู่ก็เลยนั่งเป็น indoor นะคะ และสมาชิกของคลิปเรานะคะ วันนี้มีทั้งพ่อแม่น้องโกลิมค่ะ และก็โมเมนะคะ มาร่วมทริปนี้ด้วย สั่งไปไม่นานนะคะ จานแรกของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นั่นก็คือปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ ตะไคร้มากรอบมาก ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มไก่นะคะ จานต่อไปนะคะ จะเป็นยำแซลมอนค่ะ รสชาติจี๊ดจ๊าดมากค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ปลาหมึกผัดไข่แดงเค็มค่ะ ซอสมันเข้มข้นมาก และต่อมานะคะ เป็นแกงส้มแปะซะค่ะ คุณพ่อชอบเมนูนี้นะคะ คิดถึงอาม่า ต่อมานะคะ จะเป็นทอดมันกุ้งขวัญใจเด็กๆค่ะ นี่นะคะคืออาหารที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะ ได้เวลาลงมือชิมกันแล้วค่ะ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ คิดถึงสมัยแต่ก่อนเลยค่ะ เวลาวันเกิดอาม่าทีไรนะคะ ครอบครัวเราก็จะไปกินร้านอาหารกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาอยู่เย็น หรือว่าเป็นร้านอาหารเรือนแก้วนะคะ เป็นร้านประจำตระกูลเลยค่ะ ตั้งแต่พออาม่าไม่อยู่นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกมาทานอาหารพร้อมกันแล้วนะคะ พอเราทานไปนะคะ รสชาติมันอร่อยมาก ทำให้เราอยากลองชิมเมนูอื่นๆนะคะ กูก็เลยสั่งพิซซ่ามาด้วยค่ะ ระหว่างรอพิซซ่านะคะ ก็กินอาหารต่อเลยจ้า กินไปด้วยนะคะ คุยกันไปด้วยนะคะ ทำให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากเลยค่ะ และนักรบคนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือคุณแม่ของกูเองค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ตั้งแต่กูจำความได้เลยค่ะ เขาคือนักสู้ <laughs> และนี่นะคะคือสมรภูมิรบที่เราผ่านกันมาค่ะ กินเรียบไม่เหลือเลยค่ะ และพิซซ่าของเราก็มานะคะ น่ากินมาก วันนี้ที่กุ๊กสั่งนะคะ จะเป็นพิซซ่าผักโขมนะคะ ใส่ปูอัดแทนเบคอนนะคะ ชีสมาเยิ้มๆร้อนมาก ทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะว่าอบมาใหม่ๆเลยค่ะ พิซซ่านะคะถือว่า ชอบค่ะ ถูกจริตนะคะ มันเป็นรสชาติที่ประยุกต์กับคนไทยแล้วค่ะ มันไม่เลี่ยนเกิน แต่ว่าชีสก็แน่นๆ มันเข้มข้นค่ะ ถ้าใครมานะคะ อยากแนะนำให้สั่งพิซซ่าด้วยนะ พิซซ่าอร่อยค่ะ ราคาไม่แรงนะคะ ถาดนี้นะ 189 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ของหวานก็คือบิงซูเมลอนค่ะ อันนี้นะคะไม่หวานมาก หอมชื่นใจค่ะ ตัดเลี่ยนกับทุกอย่างที่กินมานะคะ แล้วก็อันนี้หยกมณีค่ะ เป็นการกินหยกมณีครั้งแรกนะคะ ตอนแรกในใจกูคิดว่ามันจะเหมือนเปียกปูน แต่มันไม่ใช่ มันเหมือนแป้งกวน อธิบายไม่ถูกค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาลองนะคะ มันจะเหมือนแป้งกวนกินกับมะพร้าวงา จะหอมนิดๆนะคะ แต่มันไม่มีกะทิก็เลยไม่เหมือนเปียกปูนค่ะ นี่ อันนี้นะคะ เมลอนนี้แบบว่าชื่นใจมาก และของหวานอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือบัวลอยเผือกค่ะ ที่ร้านนะคะใช้เวลาปั้นค่อนข้างนานค่ะ คิดว่าน่าจะทำสดใหม่ทุกถ้วยนะคะ มาแบบว่าร้อนๆกุ่นๆนะคะ ตัวเนื้อบัวลอยนะคะ มีความเผือกเผือกค่ะ หอมเผือกมาก แล้วก็หอมกะทิมากนะคะ เมนูนี้ก็แนะนำให้สั่งนะคะ ขนมหวานก็อร่อยค่ะ หลังจากที่เรากินอิ่มท้องกันแล้วนะคะ ก็มาเดินย่อยกันค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีทั้ง เครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นนะคะ เป็นของเล่นต่างๆค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ อันนี้นะคะคือบรรยากาศ outdoor นะคะ จะมีเรือนให้นั่งข้างนอกนะคะ มีพัดลมค่ะ อากาศถ่ายเทดีนะคะ คิดว่าถ้าตอนเย็นๆบรรยากาศน่าจะดีค่ะ แล้วก็นี่ของเล่นต่างๆของเด็กๆนะคะ มาเป็นครอบครัวกูคิดว่าร้านนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ
และนี่นะคะคือบรรยากาศภายในร้านนะคะ อาหารอร่อยมากราคาไม่แรงนะคะใกล้กรุงเทพใครผ่านมาแถวนี้นะคะปักหมุดที่นี่ได้เลยจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย